สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ มาตามต่อกันฮะสมาชิกขอมาเยอะ มากๆเลยสำหรับสูตรนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้สมาชิกก็ขอสูตรลัดคิวไปให้แล้วนะฮะ10 บนเทียบกับ2สูตรวันนี้ก็มาดูหลักหน่วยล่างฮะตามต่อนะครับผมลงเก่งให้เป็นงวดที่2งวดที่ผ่านมา สูตรได้6กับ9หน่วยล่างนะครับ มาที่เลข6เอ้ยมาที่เลข9มาที่เลข9ตามสูตร ตรงเป๊ะเลยนะครับ สูตรนี้ลงจริงให้เป็นงวดที่2งวดที่ผ่านมางวดที่จะถึงนี้จะลงจริงให้เป็นงวดที่3นะครับ จะมาหรือเปล่าจะหลุดหรือจะมาอันนี้ว่ากันไปตามสูตรนะสมาชิกนะสมาชิกขอมาก็จัดให้เลยนะฮะหน่วยล่าง นะครับสูตรเดินดีนะครับสำหรับสูตรนี้แล้วก็เดี๋ยวมาเทียบชนกับสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับลงให้เป็นงวดแรกนะครับมาเทียบชนกัน นะครับ มันจะมาชนกันกับ สูตรหลักหน่วยล่างสูตรเก่านี้นะครับแค่ตัวเดียวนะครับส่วนมันจะชนกันตัวไหนเดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวผมจะ เทียบ2สูตรนี้นะครับนำมาเทียบให้นะครับว่ามันชนกันตัวไหนงวดนี้ นะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยล่างล้วนๆนะครับหน่วยล่างตัวเดียวแล้วก็หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวสูตรเก่าเทียบชนกับสูตรใหม่ให้สมาชิกได้รับชมกันเพื่อเป็นแนวทาง ใครที่ชื่นชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกนะครับแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับสมาชิกให้เชื่อตามที่ผมคำนวณได้นอกจากสมาชิกจะเชื่อแล้วก็นำไปใช้เองนะครับผมมีหน้าที่คิดคำนวณสูตรให้สมาชิกได้รับชมกัน แล้วก็ผมก็แจกสูตรแจกวิธีคิดให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับบางสูตรมันก็หลุดบางสูตรมันก็มาอย่างเช่นสูตรนี้มันก็มานะครับลงให้2งวดมาทั้ง2งวดเดี๋ยวมาดูสูตรใหม่กันก่อนหน่วยล่างตัวเดียวนะ หน่วยล่างตัวเดียว นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ ถึงจะเป็นงวดแรกแต่ผมก็ว่ามีสิทธิ์ที่จะมาอีกนะครับ มาดูงวดแรกสูตรได้เลข0ครับพอดอก85เอ้ยสูตรได้เลข5ครับพอดอก85ได้เลข0ที่ไหนวะเนี่ย <laughs> ครับ ได้เลข5ให้มาเลข0ที่ไหนล่ะ พูดมั่วซั่วไปนะ ไอ้ตาเห็นอยู่ว่าเลข5แต่ปากไปพูดเลข0นี่ น่าจะตบปากตัวเองนะ <laughs> อ่ะ มาตอนงวดที่2ฮะหน่วยล่างตัวเดียวได้เลข9ครับพอดอก89นะครับ9มาที่หลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่2มาต่อกันงวดที่3ครับงวดที่3สูตรได้เลข1ตัวเดียวครับพอดอก61ครับ1นะครับก็มาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ถูกเป็นงวดที่3เอามาต่อกันงวดที่4ครับงวดที่4สูตรได้เลข9ตัวเดียวพอดอก09นะครับ9มาที่หลัก หน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4จะได้ดู6งวดนะครับ เอางวดต่อมา งวดที่5นะสูตรได้เลข3ตัวเดียวพอออก43 3นะครับมาที่หลัก หน่วยล่าง ครับ เอามาต่อกันงวดที่ผ่านมานะฮะสูตรหลักหน่วยล่างนะครับตัวเดียวสูตรได้เลข9อ่ะ พอออก79จับตาดูสูตรนี้ให้มันดีๆนะสมาชิกนะ เพราะว่ามันแปลกๆอยู่นะครับ ทางเดินเลขนะครับถูก ทางเดินเลขนี้มันแปลกๆฮะ สำหรับสูตรนี้ อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะ หลักหน่วยล่างตัวเดียวได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำนี่ฮะแคปสูตรไว้เลยนะ ใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับใครที่บอก แอดผมชอบคิดชอบคำนวณถูกผิดไม่ว่ากันอะไรประมาณนี้นะแคปสูตรไว้เลยนะครับ วิธีทำฮะ นำหลักแสน1ครั้ง บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ บวกหลักสิบบนอีก1ครั้ง นะ บวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้ง นะครับบวกกันได้เท่าไหร่เนี่ยมาบวกเลข2คงที่ นะครับบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข2คงที่ เอาบวกกันดูฮะ2บวก6นะครับลงท้ายเลข8 8บวก0นะครับก็ลงท้ายเลข8 8บวก9นะครับลงท้ายด้วยเลข7นะครับ7บวก0นะครับ7บวก0ก็ลงท้ายด้วยเลข7นะครับ7บวก0ก็ลงท้ายเลข7 7บวก2คงที่ลงท้ายด้วยเลข9นี่ฮะ เลข9นะครับ ผมว่างวดเนี้ย น่าจะมีนะเลข9มันน่าจะมาอีกนะ ลองไปย้อนดูนะฮะทั้งบนทั้งล่างเลย4มัน4มัน ไม่ใช่4 5งวดเลยครับ6 7งวดหรือเปล่า นะ เลข9เนี่ยมันสลับกันมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย นะลองไปย้อนดูนะครับผมว่าน่าจะมีเลข9งวดนี้ไม่บนก็ล่างแหละ แต่ตามสูตรนี้เป็นหลักหน่วยล่างนะครับเลข9ดูเลขคี่หมดเลย หลักหน่วยล่างเป็นเลขคี่หมด นะงวดนี้จะได้เลข9หรือเปล่า เลข9มันจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย ครับมันก็ ขี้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 เนี่ย9 9 9 9เอางวดนี้จะ9หรือเปล่าอยู่ฮะสมาชิกนะก็พิจารณาเอานะ แต่ผมว่างวดนี้9น่าจะมาอีกไม่บนก็ล่าง นะครับ อย่างเช่นงวดนี้ที่มันไม่มีเลข9 9มันอยู่ข้างบนนะ อันเนี้ย9ก็อยู่ข้างบน งวดเนี้ย9ก็อยู่ข้างบน นะลองไปย้อนดูนะฮะ9บนมาล่างมา9บนมา9ล่าง9บนมา9ล่าง อันนี้มา9อีกนะมันจะยังไงอยู่เลข9เนี่ยนะ มันชอบส่วนตัวอยู่นะสมาชิกนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะไม่บนก็ล่างนะงวดประจำวันที่ 16/3/67 นะครับ 0 9นะครับหน่วยล่างนะครับอ่ะทีนี้มาดูไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะหน่วยล่างตามต่อนะเป็นสูตรเก่าเป็นสูตร A นะครับ อันนี้หลักหน่วยล่าง2ตัวนะ อันนี้ผลออกนะงวดที่ผ่านมาได้6กับ6กับ9หน่วยล่าง ผลออกฮะ79นะผลออก79ก็มาตัวนี้เลยนะครับ ลงจริงให้2งวดก็มาทั้ง2งวดเลยนะครับมาทั้ง2งวดเลย นะครับ เลข9แจ่มๆเลยงวดที่ผ่านมาสูตรนี้นะ หน่วยล่าง เข้าจริงตามนี้นะครับไม่มีแก้ไขตัวเลขสำหรับสูตรนี้ลงจริงให้งวดที่2มานะครับ ทีนี้มาดูงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันท่านสมาชิก อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้ของงวดนี้นะครับวิธีทำฮะ นำหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งมาบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง มาบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกัน3ตำแหน่งฮะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่ บวกกันดู9บวก0ลงท้ายเลข9นะครับ9บวก0ลงท้ายเลข9 9บวก7นะครับก็ลงท้ายเลข6ฮะ6บวกเพิ่มไป3แต้มได้เลข9อ่ะงวดนี้ได้เลขตัวเดิมฮะหลักหน่วยล่างฮะระหว่าง6กับ9อันนี้บวก3นะครับ ผมว่ามันติดเลข9อยู่นะ เลข6นี่ก็เด่นอยู่เลข6เนี่ยเด่นอยู่นะล่าง9ก็เด่นเหมือนกันนะครับ ที่หลักหน่วยล่างระหว่าง6กับ9ตัวไหนจะมา เป็นเลขตัวเดียวกันเลยนะครับกับงวดที่ผ่านมานี่ฮะ ใครชอบก็จัดนะครับเลขตัวเดิมเด้อหลักหน่วยล่างนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็ชอบเลข9นี่แหละเพราะมันชนกันนะครับ2สูตร ลงจริงให้งวดที่3งวดประจำวันที่16นะทับ3ทับ67รอลุ้นกัน2สูตรเทียบชนให้แบบนี้เลยครับ สูตรเก่ากับสูตรใหม่ นี่ฮะ หลักหน่วยงวดนี้ชนกันอีกฮะที่เลข9ตัวรองก็คือเลข6นะครับ2สูตรนะครับชนกันที่เลข9หลักหน่วยล่างสมาชิกชอบก็จัดไปใครไม่ชอบมองปากผ่านนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับวิ่งบนนะครับวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเลยเลข0พรุ่งนี้จะได้เลขตัวไหนฝากติดตามด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ